สวัสดีครับผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีวันนี้นะครับผมจะพามารีวิวเจ้า Ford ตัวนี้เป็น Ford Ranger ตัว Wildtrak นะครับ Wildtrak ตัวนี้นะครับเป็นคันสีส้มนะครับผมลูกค้านะครับอยากได้สีไหนสไตล์ไหนนะครับสามารถบอกได้คันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับ170แรงม้าจะเป็นตัว ขับ2นะครับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับคันนี้ ด้วยการที่ดูการตกแต่งเนี่ยเค้าโครงจะไม่ได้เหมือนเค้าโครงเดิมนะครับเดี๋ยวมาดูวันนี้ detail คันนี้สีส้มนะครับผมมีการตกแต่งอะไรบ้าง อะคริลิกคำว่า Ranger คันนี้นะครับผมเป็นอะคริลิกที่เราติดให้เพิ่มนะครับผมมันจะไม่ได้มาจากโรงงานนะจะเป็นอะคริลิกสีดำนะครับลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะครับจะเป็นสีบรอนซ์เงินก็ได้สีแดงก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมส่วนกระจังหน้า FORD ตัวนี้นะครับผมจะไม่ใช่ทรง Raptor นะครับผมเพราะว่า Raptor จะต่างกันนะครับผมจะมี detail ที่แตกต่างกันนะครับกระจังหน้าตัวนี้จะเป็นกระจังหน้า FORD นะครับผมคล้ายๆของเขานะครับแต่ว่า Raptor เนี่ยเขาจะมีกระจังหน้าที่ใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่านี้นะครับผมเราสามารถที่จะเลือกเป็นหน้าแบบเปิดของ Raptor ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนมากับชุด Y ตัวนี้นะครับเป็นชุดครอบนะครับผมคันนี้จะเป็นการแต่งนะครับแต่ง เป็นสเกิร์ตแต่งนะครับของ ร้าน Y เขานะครับผมตัวนี้ก็ มิติก็จะต่างกันนะครับผมปกติอ่ะตัวนี้จะเป็นรูปตัว H นะครับ Wildtrak เนี่ยจะเป็นรูปตัว H นะครับผม เป็นตัว H ขนาดใหญ่นะครับแต่ตัวนี้จะเป็นกระกบเข้าไปให้มีสีดำนะครับสีดำด้านตัดไฟ LED reflector นะครับผมจะเป็นแสงสีขาวนะครับไม่แยงตาด้วยอันนี้ มากับไฟ daytime นะครับขนาดใหญ่นะครับเป็นรูปตัว C แล้วก็ชุดครอบต่างๆนะครับก็กันกระแทกตัวนี้ เราสามารถที่เลือกได้จะเอาเป็นสีดำเงาหรือดำด้านก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมตัวนี้มีคำว่า Ranger นะสีแดงนะครับอันนี้ สามารถที่จะกันกระแทกได้นะครับดีเลย นะส่วนด้านข้างของชุด Y ตัวนี้นะครับผมก็คือคิ้วล้อตัวนี้จะเป็นทรงเหลี่ยม นะครับคิ้วล้อตัวนี้ก็จะเป็นทรงเหลี่ยมเลยนะครับผมมีคำว่า Y ด้วย เห็นไหมครับจะเป็นเซตเดียวกันกับชุด Y นะ ส่วนล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กที่ได้รับความนิยมก็คือล้อแม็กขอบ 20 นิ้ว นะครับมากับ offset -24 นะครับแล้วก็ แม็กเป็นแม็กของ AA นะครับ AA Vampire นะครับคันนี้เป็นเซตที่ เซตเดียวกันก็คือยางตัวนี้เป็นยางออฟโรดนะครับดอกยางอาจจะมีเสียงดังนิดนึงนะครับ33 คูณ 12.5 นะครับ R20 นะครับผมตัวนี้เป็นยางออฟโรด นะครับจะมีเสียงดังนิดนึงนะครับแล้วแต่คนชอบนะ ปีกนกไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมก็จะเปลี่ยนคือลูกหมากกันโคลง นะครับคันนี้ เอกลักษณ์นะครับของตัว Wildtrak เห็นไหมครับก็คือ ราวหลังคาตัวนี้ก็จะเป็นสี บอลเงินนะครับแต่ลูกค้าอยากรับสีดำก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้จะมี smart keyless นะครับก็สามารถที่จะล็อกปลดล็อกได้นะครับผมด้วยความที่กุญแจอยู่ในกระเป๋าเราสามารถที่จะล็อกรถปลดล็อกรถได้นะครับผมแล้วก็ชุดครอบก็สามารถเลือกเป็นสีดำเงาหรือดำด้านก็ได้เช่นเดียวกัน ฟิล์มนะครับฟิล์มจะเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับบานหน้า60รอบคัน80นะครับเราจะติดเป็นเซรามิกให้นะครับ แล้วก็ คิ้วกันสาดนะครับก็เป็นแบบหนาให้กับลูกค้านะครับขยับมากันต่อนะครับชุด ที่มากับโรงงานนะครับของตัว Wildtrak นะครับก็คือ sport bar ตัวนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์ของตัว Wildtrak นะแล้วก็มีที่เหยียบขึ้นด้านข้างอันนี้ไม่ได้พูดเยอะนะครับผม เพราะว่าบางคนรู้แล้วว่าตัว Wildtrak นะครับผมแต่ว่า ตัวเริ่มต้นที่มีนะครับก็คือ XLS นะครับผมก็มีตัวเหยียบนะครับ XL Plus ก็จะไม่ได้มีที่เหยียบขึ้นตัวนี้นะครับผมถ้าลูกค้าอยากได้ที่เหยียบขึ้นนะครับผมก็เป็นแนะนำเป็น SLS นะครับผมราคา 879,000 บาทนะครับ ส่วนด้านหลังตัวนี้นะครับผมที่เห็นแต่งเพิ่มเข้ามาก็คือ ตัวครอบฝากระบะท้ายตัวนี้จะมีคำว่า FORD นะครับผม FORD ตัวนี้ ไม่สวยอย่างเดียวนะครับผมหนึ่งคือการกระแทกด้วยนะครับเรามีปัญหากันคือการกระแทกด้านจากด้านหลังนะครับตัวนี้ก็จะซับแรงกระแทกนะครับจะไม่ถึงที่ ฝากระบะท้ายนะครับแล้วก็มีคำว่า Ranger ตัวนี้จะเป็นอะคริลิกนะครับปกติแต่ก่อนที่เราเห็นกันก็คือจะเป็นสติกเกอร์แต่เนี้ยจะเป็นอะคริลิกแล้วนะครับแล้วก็มีของตัว Wildtrak ก็จะมีที่ล็อกนะครับล็อกฝาท้ายด้วยนะครับ ส่วนฝากระบะท้ายตัวนี้นะครับก็มีน้ำหนักเบาเพราะว่าตัวนี้จะมี torsion bar เหล็ก torsion bar นะครับจะอยู่ด้านนี้เห็นไหมครับแล้วก็จะ เป็นเหล็กเส้นนะครับผมก็คือเป็นเหล็กสปริงนั่นเองนะครับมีน้ำหนักเบา แล้วก็ ฐานนะครับสามารถที่จะวางพาเลทได้นะครับกระบะก็กว้างแล้วก็ลึกนะครับลึกกว่า รุ่นอื่นนะครับผมแล้วก็วางพาเลทได้สามารถวางพาเลทได้สบายๆนะครับ ตัวนี้งานช่างงานไม้นะครับรู้ดีนะครับมี C-clamp นะครับไว้จับ C-clamp กัน นะครับส่วนภายในเดี๋ยว ด้านท้ายนะครับด้านท้ายตัวก็จะมีเซ็นเซอร์นะ มีเซ็นเซอร์4จุดนะครับแล้วก็จะมีกล้องมองหลัง มีทั้งกล้องนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้วยนะครับไฟนะครับตัวนี้ครับเอกลักษณ์ก็คือไฟท้ายตัวนี้เราจะเปลี่ยนนะครับปกติมันจะเป็นไฟครึ่งเสี้ยวแต่ตัวนี้เราก็เปลี่ยนชุดไฟให้กับลูกค้าเลย นะครับก็คือเหมือนตัวท็อปได้เลยนะครับเหมือนตัว 4x4 เลยนะครับไฟสวยงาม ไฟตัวนี้ก็จะรมดำนะครับ แล้วไฟสวยเลยทีเดียวนะครับผมเต็มหลอดเลยเข้ากับรถสีส้มด้วยนะครับคันนี้ ส่วนภายในนะครับผมจะมาดูภายในกัน มาที่แผงประตูนะครับผมแผงประตูตัวนี้ตัวเฉพาะตัว Wildtrak นะครับก็คือจะเย็บด้วยด้ายสีส้ม เห็นไหมครับเย็บด้วยด้ายสีส้มนะครับผม แล้วก็ ตัวนี้จะมีเปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับแล้วก็ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับผมหน้าจอขนาด8นิ้ว นะครับ ส่วนหน้าจอกลางตัวนี้ขนาด10นิ้วนะครับผมเป็นเกียร์อัตโนมัติ6 สปีดนะครับแล้วก็ ตัวเบรกมือก็เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับออโต้โฮ เบาะส่วนนี้ก็เป็นเบาะหนังนะครับสีส้มแล้วก็การปรับก็เป็นเบาะไฟฟ้านะครับปรับสามารถปรับได้นะครับ สไลด์นะครับแล้วก็ตัวนี้ด้านหลังนะครับด้านหลัง การเมื่อยของเรา ครับเป็นยังไงบ้างครับ Ford Ranger ตัว Wildtrak นะครับตัวขับ2ตัวนี้เกียร์6 สปีดนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมก็ลองโทรมาติดต่อผมได้นะครับหรือแอดไลน์นะครับที่เบอร์โทรได้เลยนะครับผมเดี๋ยวมีรถแต่งใหม่ๆของ Ford Ranger นะครับผมก็สามารถติดต่อผมได้นะครับผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ